กลับมาช่วงนี้นะครับจะพาไปติดตามเรื่องของธารน้ำใจช่วยชาวใต้ผ่านศูนย์รับบริจาคของ NBT ขอนแก่นครับ พลังน้ำใจจากชาวอีสานที่จังหวัดขอนแก่นระดมสิ่งของจำเป็นเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยผ่านศูนย์รับบริจาคที่ NBT ขอนแก่นครับ ที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นประชาชนและจิตอาสาในชุมชนทยอยเดินทางเข้าร่วมบริจาคและก็ร่วมคัดแยกสิ่งของบรรจุภัณฑ์ที่จำเป็นลงในถุงยังชีพกว่าร้อยชุดประกอบด้วยน้ำดื่มยารักษาโรคเครื่องใช้จำเป็นซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมยังคงต้องการอย่างเร่งด่วนโดยมีนางสาวประพินพิษพัวโสภิตผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยนางสาวบุญสิริจึงจรัสทรัพย์หัวหน้าฝ่ายข่าวโทรทัศน์ NBT ขอนแก่นและเจ้าหน้าที่ NBT ขอนแก่นร่วมรับมอบ
โดยด้านนายชัยกร รีสิริกุลประธานคณะกรรมการศาลเจ้าปึงเถ่ากงมากล่าวว่าการบริจาคช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจด้านสาธารณประโยชน์ที่ศาลเจ้าดำเนินมาอย่างต่อเนื่องโดยหวังให้กำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องชาวใต้พร้อมเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนการบริจาคในครั้งนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงประธานคณะกรรมการศาลเจ้าปึงเถ่ากงมากันครับ
ที่ผ่านมาผมก็ได้ไปร่วมกับทางหอการค้าจังหวัดขอนแก่นและทาง NBT อะครับเพื่อบริจาคสิ่งของเลยทาง NBT และทางหอการค้าก็เลยประสานมาว่าพอดี ช่วงนี้เป็นช่วงจัดงานสมโภชศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะมีประชาชนชาวขอนแก่นเข้ามาเยอะ อยากให้เป็นจุดที่รับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วย คนหาดใหญ่อะครับเราจึงได้เปิดจุดรับบริจาคเมื่อวานนี้ครับถือว่ามันเป็นเวลาที่สั้นมากแต่เราก็ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ทั้งทาง Facebook ของทางศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาเองแล้วก็ทางคณะกรรมการศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาเราก็ได้ ประสานเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องที่ได้รู้จักให้มาช่วยกันบริจาคสิ่งของณวันนี้ครับตั้งแต่
ในขณะเดียวกันครับบาทหลวงเปโตรสุรินทร์อยู่สุขผู้แทนผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือและโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่นนางสาวกันตินันแสนธรรมนาผู้อำนวยการโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่นนายบุญจันทร์ราชสุยแสนผู้อำนวยการโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาบ้านน้อยสามเหลี่ยมและนางสาวสวรรค์ใจชัยราผู้อำนวยการโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือคณะผู้บริหารคณะครูพนักงานผู้ปกครองนักเรียนนำสิ่งของมาร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกธารน้ำใจนะครับที่หลั่งไหลมาเพื่อช่วยพี่น้องชาวภาคใต้ของเรานะครับซึ่งทาง NBT ทีวีอีสานของเราเองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสะพานที่จะนำส่งสิ่งของเหล่านี้เนี่ยไปสู่มือผู้ประสบภัยภาคใต้ครับ
ครับผม